คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับอ่าไอตีสล็อตบายแกรนแจ็คพอตนะ อยู่กับ ADM เกมนะกับ PGSoft นะครับผมค่ายนี้ ที่เฮียคุ้นเคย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  <laughs> มาดูดีกว่าช่วงเวลานี้อะไรบ้างนะครับ อ่ะก็นี่ก็บ่ายถึงบ่ายสามนะครับผมก็นี่เลยครับผมเกมนี้น้ำเต้าปูปลากับสาวถ้ำนั่นเองนะครับผม จัดไปวัยรุ่นค่ะก็ใครที่อยากแบบอยากเข้าอ่าอยากรู้ช่วงเวลานะครับผมก็เม็ดแรกใต้คลิปนะครับเฮียปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วนะ จุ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  ก็เหมือนเดิมนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นตามดูความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมก็จะมาเล่นเกมนี้เลยมา น้ำเต้าปูปลานั่นเองนะครับผมไม่เล่นนานนมและนมนานเหลือเกินเกมนี้ โอ้เย่กันเลยทีเดียวเชียวมา come on baby เลย เช็คไมค์เช็คเสียงแป๊บหนึ่ง อ่ะก็พกทุนมาหนึ่งร้อยนะ โอเคเสียงได้นะ เสียงเพลงดังก็ขออภัยด้วยนะครับผมมา สามสิบหมุนจัดไป bet สอง bet สองบาท auto auto ไปอีกทีอีกทีหนึ่งเทอร์โบไม่ใช่ auto พูดผิด <laughs> อยากไง อยากไงเพื่อนไก่ขันไหมวันนี้โอ้โหสวยงามลูกคลิวบอกลูกเจอุ้ย เอ็ดโอ้ my god อะไรแบบๆไม่เขียวเขียวโอ้โห bigwin เลย bet สองนะเนี่ยห้าสิบแปดมาแล้วว้ายว้ายว้ายเริ่มต้นดีมากนะครับดอกนี้เวสวยเวสวยไปไหนครึ่งจอไปก่อนหนึ่งที โอ้ my god อุ้ยเขียวเยอะมากเลยเขียวเสวยไม่ได้กูจังหวะนี้ เขียวลงไหมอุ้ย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 ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม้เสียวเฉยหรือเปล่าเพื่อนใจเย็นใจเย็นกูรู้ว่ามึงมาให้กูแบบแกล้งอ่ะเออกูว่าแล้วเป็นไงแหละ เล่นกูแล้วดอกแรกก็เล่นกูแล้ว เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นเลยอุ้ยสวยงาม โอ้ my god น้องอุ้ยปลาแดงกูอุ้ยปลาแดงเต็มทอเต็มชอเลยน้องเต็มชอ <laughs> เต็มชอเฉยสัตว์เต็มจอเออสี่ห้าสาม โอ้อึ้งเลยกูดอกเมื่อกี้นะครับ bet สิบบาทนะครับคูณไปอีกมึงคิดดูแล้วจะสี่พันนะถ้า bet สิบบาทเมื่อกี้นะครับผมอุ้ยไก่มาครับผมไก่แดงเรียบร้อย ซีดเลยกูถึงจังหวะนี้ยังไงเพื่อนสี่สิบแปดโอ้ my god bet สอง bet สอง ได้แต่ความเลยกูอุ้ยขึ้นฟรีอีกเอ้ายังไง โอ้โหไหลดีจัดไหลดีจัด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 กันเลยโอ้โห มา ก็ขออนุญาตเลยแล้วกันมาครับผมหมุนมา สักที ไม่ดีขึ้นเลย เฮ้ยมันไหลจัดเกินไปปะวะเกินเกินเนี่ยแบบเนี้ยเกิน พอกูเพิ่ม bet แล้วมึงจะแตะกูไหมถามจริงเออมาน้ำเต้ามาก่อนนะครับผมปูมาไหมกุ้งกุ้งกึ่งกั้งกั้ง โอ้โหคัดจมูก เออมาน้ำเต้าบอกกุ้งยังไงเพื่อนปลาแดงมาไหมอืมปลาคาร์ฟแดงกู ตอนนี้อยู่ที่คูณหกนะครับผมหัวใจยังเหลืออีกสองหมุนหมุนเดียวแล้วสัตว์เออโอเคครับกลับมาเพิ่มเป็นสามหมุนแล้วจังหวะนี้ยังไงต่อ ไหลกุ้งไปก่อนหนึ่งทีน้ำจุ้งกูนะครับผมน้ำเต้ามาต่อไหมอุ้ยปลาคาร์ฟแดงกูมาก่อนนะเพื่อน ต่อคิวไปก่อนนะครับผมน้ำกุ้งเขียวกู ไม่มาเลยเออกุ้งมาครับผมผสมกับน้ำเต้ามายังไงต่อ ไอ้ นิดเดียว เออสวยงามมาจ้าไอ้มาจะเอ้ยเลย มาจะเอ้ยกุ้งอีกแล้วยังไง โอ้ยโอ้ยอีอีโอโอ้โหเงียบโอเคให้อภัยได้น้อง ตีเกลือจ้าตีเกลือจ้า เอาเรื่อง โอ้โหสัตว์เลยเก้าหมุน กูเรียบลองซีดเลยดูลองซีดเลยเจ็ดสิบสี่ เกลือจัดแดกนอกดีกว่าอีกอันเนี้ยขออนุญาตเลยแล้วกันห้าบาทไปก่อนหนึ่งทีสองทีสามทีไป สี่ทีไปทีห้าทีไปแล้วโอเคมาอยู่ห้าทีนะครับ มากำลังคำนวณอุ้ยน้ำเต้าเต็มจอ โอ้โห มันไวซะเหลือเกินนะครับผมมันจ้าครับสว่างสวัยมากเลยนะครับแต่ว่าแตกโอ้โห เฮ้ย ใช่ใช่ไหม ฟรีเลยอะฟรีอีกแล้วเหรอ กูไม่อยากขึ้นฟรีแล้วว่ะเหี้ยเกลือสัตว์ อ่ะมามาดูสักทีนะครับให้โอกาสเขาแก้ตัวสักหน่อยนะครับไหนๆเขาก็ให้มาแล้วสามหน่วย เกมนี้แบบฟรีเกลือว่ะเอาจริงๆเกลือจัดเกลือจัดเลย เกลือจัดจัด เออ ว่ายังไงครับ ไว้แก้ตัวแล้วนะลูกคิวมาก่อนยังไงต่อเพื่อน โอเค ซีดอีกแล้วกูเออลูกปลาครับยังไง ยังไงต่อ กุ้งเขียวบวกน้ำเต้า น้ำเต้าอีกแล้วปลาแดงปลาดงปลาแดงมาให้หมดกุ้งเขียวกุ้งเขียวยังไงต่อ เออลูกจงลูกเกมา slow motion เฮี้ยๆเลยเท่ เออขัดใจกูจริงๆช้าเหลือเกินสวยงาม จังซี่อย่างสั้นยังไงต่อโอเคครับผมไหลอยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ ร้อยเดียวเนี่ยสัตว์ร้อยเดียวนี่คือเยอะแล้วครับผม หนึ่งเค แล้วอะ ลูก เอ มาเน้น bigwin แล้วถอยของเราอะครับ เน้นไวเน้นรอบไม่เน้นสุดเออ เชียร์บอกดีป่ะ <laughs> ยังไงครับสวยงามเต็มจอโอ้โห เอ้ยไอ้เหี้ยตกใจเลยกูดอกนี้ ซีดกันเลยทีเดียวเชียวซีดซาดซีดซืดสองเก้าสองนะครับผมยังดีที่มา ได้อยู่นะได้อยู่นะสำหรับเป็ดห้านะครับผมก็ไม่ได้น่าเกลียดน่าเกิดอะไร ยังไง มีภาคต่อไหมไม่มีภาคต่อให้กูด้วย สองหมุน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  ขอหน่อยเพื่อน เฮ้ย เปลี่ยเข้าไปนะครับผมโอ้โหลูกเหี้ยแต่ไปหมดก็ไม่รู้ดูไม่ทันยังไงครับ สิบห้าหมุนไปแล้วจังหวะนี้ โอ้โหหมุนนานจัดหมุนนานแข่งแข่งกับพูดจิ๋วกูเลยอ่ะอ้าวยังไงหมดจะบอกว่าหมด หมดแต่เพิ่งชมมันไปเมื่อกี้หมุนนาน เออเอาเอาก็เอาโอ้ปัดนาพี่ว่าไงล่ะน้องรักเออ ก็ อ่าพกมาร้อยหนึ่งบวกพันห้าก็ได้นะครับผมไม่น่าเกลียดนะแล้วก็มันไหลดีจัดๆเลยอะเกมเนี้ย โอเคก็ใครอยากรู้ช่วงเวลานะครับผมเมนแรกใต้คลิปเลยนะครับผมก็ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์แรกแล้วนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กด sub กดไลค์เฮียด้วยนะ ก็ประมาณนี้เลยครับเกมไวนะครับวิธีเล่นเกมไวก็แบบนี้เลยเล่นให้ดูแล้วนะ เออก็กด sub ให้ด้วย มา คลิปหน้าจะเป็นแบบไหนเกมไหนก็รอติดตามได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย